ฮัลโหลเธอ
จ้า
อยู่ไสเนี่ย
อยู่วัด
เดือดร้อนหลายตอนเนี้ยเอาเงินมายืมจากสองพันหาเนี่ย
เออ มึงมาวัดเลยตอนเนี้ย
เอาเตี๋ยไปอยู่วัดให้ฉันไปหาวัดเลยเตี๋ย
เออ
เอาคือดีแต่โอเคโอเคขอบใจหลายเดี๋ยวสิไปเอากันมาสั่น
บ่มาแดกข้าวนำกูนี่ กูก็บ่มีคือกันนี่ ฟ้าวมาเด็กวัดหลายๆมันสิบ่ทันเร็ว
สิบเจ็ดปีแต่ทนกัน ความเป็นอยู่ทรมานกะสั่นหอนยามนอน นั่ง น้ำตาเลียนไหลหลังบ่เห็นทางมืดแปดด้านมองหมู่อยู่ละทม เดินโซเซ เป็นห่วง ลม จนล่าจอยแต่พอยหัวเกิดเป็นวันนั้นแสนทุกข์จากก่อเว้นอีหยังไว้ ข้าหัวใจอยากเห็นหน้าขันบุญทรงกุศลพา ให้ลูกน้อย ได้เห็น
ดิฉันเป็น creator มือใหม่ไม่ค่อยเก่งแล้วก็พูดไม่เก่งนะคะ อายกล้องค่ะ เพิ่งมาหัดพูดในไม่ไม่กี่วันนี้เองขอให้เพื่อนๆเข้าใจและให้อภัยด้วยนะคะ เอ ไอ คงไม่ดันทิ้งไปไหนนะคะ ขอให้ เอ ไอ ช่วยดันให้ด้วยนะคะ เพราะ พูดไม่เก่งแล้วก็เพิ่งหัดพูดค่ะ
นี่กางเกงฟิตปิฟิตปิเห็นเปล่าเห็นไหมนี่นั่งยองๆให้ดูนี่ฟิตปิฟิตปินี่ นี่สมัยนี้ต้องนุ่งฟิตปิฟิตปิ ให้เห็นตรงนู้นหน่อยตรงนี้นิดนึงแก่ๆงี้ก็ได้นะ
เอลดีเลยฮะอ้าวขุนแผนพานางทองหนีออกจากคุณซ่านี่ก็ดีเอ้า แน่น้องสาวบุหลับบุคำนางคำคำนางจะผมฟ้าเลยสิว่าก็สังก็เดินก็ก็จะว่าวูนี่ผัดจะแก่งแก่แฟนอยู่ คำนางจะมาโลลานี่โอ้ปีจะวิจะวันจะวิวันจะวีวันวีวันจะวีเชิญเราบอกพี่น้องกุตาจ้องเขานี่ละเด้อบุเนอละเจ้านี่ละเด้อบุเนอละเจ้าจะนาแก้วที่เดี๋ยวจะล้มจะมีเจ้าคนจะจะตำ เหนือใจเป็นลำนิสัยมันสมละว่าการจะเป็นลำแย่งกันเตือนเตือนเตือนลำแข่งเล่าเพียงกระเสียกันน้องมาบอกว่าทำผ่านพ่อน้องเขาแต่ไม่ได้กัน